ของขวัญน้องปุกิ น้องเก่าตื่นเต้นถึงเวลาต้องรับผิดชอบเอง อยากจะสม อยากจะสรุปส้มกับของชิ้นนี้ หนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นไม่แพ้ใครสำหรับครอบครัวของเอ เอ ณัฐทิพย์และสามีปอ ณัฐนีวุฒิ หลังจากทั้งคู่ใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันมาที่ก็มีทายาทด้วยกันสองคน น้องภูกิจและน้องเก่าที่ที่ปัจจุบันนี้อยู่ในวัยเริ่มเติบโตเป็นหนุ่มกันแล้วหมดแล้ว ล่าสุด อินสตาแกรมของแม่เอก็ได้โพสต์คลิป Happy Happy Birthday กับน้องภูกิจและอายุครบแปดขวบแล้วที่เป็นบรรดามายากาศที่สุดเรียบง่ายก็คือเด็กมาให้ให้ลูกชายปับเป่าเป่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสี่คน พร้อมทั้งพาไปดูของขวัญสุดพิเศษนั่นก็คือเต่าโดยชื่อว่าให้น้องเลี้ยงนะคะ ให้น้องคนเลี้ยงแต่ละตัว พร้อมทั้งระบุข้อความผ่านในสแกนในไอจีว่าหอยหนึ่งหอยสองหลับแล้วเรียบเปรียบเปรียบของขวัญของพี่พี่น้องในปีนี้ก็คือเต่าตอนแรกๆ